ตอนเป็นเด็กน้อยบ่มีโอกาสได้มาสวนสนุกแบบนี้นะคะ นี่พอเริ่มสิเฒ่าแล้วก็จั่งได้มา สวัสดีจ้า มื้อนี้พาทุกคนไปเล่นเครื่องเล่นที่สวนสยามกันนะคะ คลิปนี้ไปตั้งแต่เขาจัดโปรโมชั่นเหลือ 200 กว่าบาทค่ะ ซื้อตั๋วผ่านเว็บไซต์ของสวนสยามเลยนะคะ เข้ามาถึงในบริเวณสวนสยามแล้วก็สิงงๆหน่อยนะคะ เนื่องจากว่ามาครั้งแรก บริเวณภายในสวนสยามมีสถานที่สำคัญในกรุงเทพเอามาจำลองไว้ที่นี้ด้วยค่ะ ก่อนถึงจุดจำหน่ายบัตรนะคะก็สิมีซากฟอสซิลของไดโนเสารัสอยู่ข้างหน้าแบบนี้เลย แบบนี้อันปันถืกใจคักเลยค่ะ คันแม่นเพิ่นมานำก็คือสิบ่ออกจากมุมนี้จักเทื่อ อันปันไม่ได้มาแต่แม่ถ่ายคลิปไปฝากแทนได้ไหม พุ้นละรออันปันปิดเทอมจั่งพามาอีกเทื่อ เนื่องจากเฮาซื้อตั๋วออนไลน์มาแล้วนะคะ ก็มาสแกนบริเวณทางเข้าหน้าประตูนี้ได้เลย มาได้จุดแรกก็สิเห็นชิงช้าสวรรค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ บ่แม่นชิงช้าสวรรค์เธอ ฉันเว้าผิด เป็นม้าหมุนม้าย่องจ้า เครื่องเล่นหลากหลายแฮง คนก็หลายเช่นกัน และเครื่องเล่นนี่เป็นสิ่งที่อยากเล่นมากที่สุด แล้วก็กลัวด้วยนะคะ แอบส่องคนอื่นเขาเล่นไปก่อน ผู้ใดเคยเล่นเครื่องเล่นนี่แน่ เป็นจั่งใดลองมาเว้าให้ฟังแหน่เด้อจ้า ส่วนโตขอไปเล่นอย่างอื่นก่อนนะคะ เนื่องจากว่าคนหลายแฮง หลายบ่หลายก็เหลียวเบิ่งจ้า โอ้ย ถ่าจนเป็นลมแน่ๆ กับเครื่องเล่นล่องซุงมหาสนุก เห็นจำนวนคนที่ต่อคิวแล้วนะคะ ก็ย่างหนีออกมา เซามีแฮงจักหน่อยนะคะ ก็มาเห็นกับเครื่องเล่นเครื่องนี้จ้า ฟังจากเสียงกรี๊ดกูคิดแล้วว่าจั่งใดก็บ่เล่น บ่เล่นแท้ๆ คิดแล้วว่ามาแล้วทั้งที เอาสักทีสิวะ ความรู้สึกหลังเครื่องลงจอด หัวอยู่เทิงล่าง ขาอยู่เทิงฟ้า กรี๊ดจนเสียงแหบเสียงแห้งเบิดจ้า เนื่องจากว่าย้านคัก กรี๊ดเกือบแม่นเยี่ยวหยอด เซามีแฮงแล้วจักหน่อยเข้าบ้านผีสิงต่อจ้า จินตนาการของฉันบ้านผีสิงต้องน่ากลัวมากๆ แต่ย่างเข้ามาข้างในแล้วบ่มีหยังจักอย่าง เหลือแต่หยุมเสียจนว่ามุ่นเบิด ออกจากบ้านผีสิงแล้วย่างสอดมาจักหน่อยค่ะ ก็มาเห็นเครื่องเล่นนี่ที่เป็นไฮไลท์ของงานของที่นี่อย่างเด็ด เครื่องนี้ทำให้ฉันสามารถตัดสินใจได้เด็ดขาดและรวดเร็วเลยค่ะว่าบ่เล่นจริงๆ ย่างเลยมาหน่อยนึงค่ะ เห็นเสาเขียวๆอยู่ เห็นคนต่อคิวหลายเลยลองมาเบิ่ง อ๋อ ที่นี่คือหอคอยค่ะ ต่อคิวเพื่อขึ้นหอคอยก็เกือบว่าแม่นเป็นลม แต่พอได้คิวขึ้นมาแล้วนั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วก็เห็นบรรยากาศต่างๆ ใจชื้นขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ไปกันต่อค่ะ ในเมื่อชีวิตมันยังทุกข์บ่พอนะคะ ก็ขึ้นมานั่งกระบะซิ่งตรงนี้เลย ฉันจำชื่อน้องไม่ได้ว่าน้องชื่ออะไร ฉันเรียกน้องว่ากระบะซิ่ง ขึ้นไปแล้วก็กระแทกอย่างเดียว ไปกันต่อที่แบบสโลว์ไลฟ์แหน่จักหน่อยนะคะ ไปนั่งม้าย่องม้าหมุนจักหน่อย เล่นเครื่องเบาเครื่องหนักสลับกันไปค่ะ นั่นย่างมาใกล้ๆบอลลูนค่ะ เป็นบอลลูนที่หมุนเบาๆ ซอฟต์ๆนะคะ ก็ชมวิวรับบรรยากาศ นั่งเวียนหัวเล่นๆอยู่เทิงๆค่ะ กะว่าซื้อตั๋วเหมามานี่คุ้มอย่างคักเลย เล่นแบบเต็มที่เลยค่ะ เล่นได้บ่จำกัดรอบพร้อมนะคะ ว่าแต่ทนไหวบ่ถ้าไปต่อคิว ไปกันต่อที่เครื่องเล่นหมุนๆนี่ค่ะ เป็นใยแมงมุมสไปเดอร์ หมุนอย่างเดียวค่ะ เวียนหัวอย่างเดียว และมาถึงเครื่องเล่นที่เสียวไส้เสียวท้องมากที่สุดก็คือ เรือไวกิ้ง จากประสบการณ์ที่เคยนั่งเรือไวกิ้งมาแล้วนะคะ เลือกนั่งตรงกลางจะเสียวน้อยสุด แต่ก็ยังเสียวอยู่ดี ไปกันต่อนะคะ ยังบ่จบ เครื่องเล่นสนุกๆ ยังมีอีกเพียบค่ะ หลังจากที่ไปไล่ล่าเก็บแต้มเครื่องเล่นอื่นๆ มาแล้วนะคะ เราก็เลยกลับมาที่ล่องซุงค่ะ ให้เป็นเครื่องเล่นสุดท้ายนะคะ เพราะเนื่องจากว่าคิวหลายแฮงค่ะ เอาไว้เป็นอันสุดท้ายเลย คิดว่าคนน่าจะบ่มาแล้วนะคะ แต่จริงๆ แล้วคนก็ยังหลายอยู่คือเก่า ถึงคิวล่องซุงของพวกเราแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวเลยค่ะ มัดผมมัดหยังให้เรียบร้อยเด้อ นี่ฉันสิบอกเด้อ เครื่องเล่นนี่แนะนำเลย ผู้ใดไปต้องเล่นนะคะ ต้องไปต่อคิวเล่นเลย คือล่องซุงมหาสนุกค่ะ เธอต้องได้เล่นนะคะ คันแม่นว่าเธอไปสวนสยาม บรรยากาศระหว่างทางที่ล่องซุงไปนะคะ ก็จะพบกับสัตว์ป่าต่างๆ เดี๋ยวไปเห็นคนอื่นนะคะ ที่ลงจากปากไทเกอร์ตัวนั้นมาแล้วนะคะ ข้างหน้าฉันนั่นก็เสียวแทนเขา ไปทีนี้ทุกคนพร้อมหรือยังคะ นี่ อ้าย ฉันยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย ก็คือว่าขึ้นไปแล้วน้องก็จะหมุนหันหลังกลับนะคะ แล้วก็ดึงตัวเราลงมา <laughs> คือทันได้ตั้งตัว เครื่องเล่นนี่บ่ได้มีแต่เพียงแต่วัยรุ่นนะเธอ เด็กน้อยแล้วก็คนที่แบบมีอายุนิดหน่อยนะคะ เพิ่นก็พากันมาเล่นคือกันเด้อเธอ นับถือใจเขาเลยนะคะ นี่เขามาบริเวณปากนี่แล้วค่ะ จ้องแล้ว ใกล้สิลงแล้ว คือมันมาถึงตรงนี้มันไม่ให้พักอะไรเลย คือมันเหวี่ยงลงมาเลยเธอ โอ้ บ่ได้ถ่ายภาพมุมเด็ดๆ มาให้เบิ่งนะคะ ฉันย้านมือถือฉันเหี่ย ล่องซุงเสร็จบ่แล้วกับบอลลูนนะคะ มาต่ออีกจักเทื่อหนึ่ง ซัดแม่มลูกชิ้นนี่แหละ กูหิวแฮง เมื่อยก็เมื่อยเว้ย